ป๋าใส่มาหนักไหมเนี่ย
หนัก
ตอนนี้ประมาณตอนเนี้ยน้ำหนัก
ได้3 ตันเกิน
3 ตันเกินใช่ไหมโอ้ยังเหลือตั้ง2 นิ้วกว่า
เพราะรถผมมันคันนี้มันเป็นแหนบดัด
เขาหัวยาวนะครับโอ้โห สุดยอดนะเดี๋ยวให้ดูแหนบเดี๋ยวให้ดูแหนบนะฮะดูแหนบนิดนึง แหนบชุดบนนี่เป็นตับเลย แล้วก็เพิ่ม2 งอเข้าไป แหนบชุดบนนี่ประมาณ5นะครับ4แล้วก็ขั้นกลาง1แหนบชุดล่างมีประมาณ2 4 6 7โอ้ ลูกยางกันกระแทกยังเหลือตั้งนิ้วครึ่งครับป๋าโอ้ยังใช้ได้นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ป๋าลูกยางยังเหลือตั้งนิ้วครึ่งอ่ะใช้ได้
ไม่ได้ เราผมทุกอ่างแตกเลยนะ
มันไม่ถึงกะลาสวัสดีด้วยนะครับ <laughs> โอ้โหป๋า แน่นอนจริงๆรหัสดาว1056ครับแวะเข้ามาในปั๊มเจอกันจนได้ฮะ ป๋าใส่ผักมานะฮะ โอ้ถือว่าเป็นผักผลไม้รวมเลยนะเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะฮะดูดิ เอาให้ดูห่างๆครับนี่ครับ วีโก้แชมป์เป็นไง จัดหนักจัดโหดเลยครับดูดิโอ้โหสุดยอดน้ำหนัก3 ตันหน่อยๆนะครับ ซุ้มยังเหลือขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วป๋า ซุ้มขนาดนี้ใช้ได้ ถ้า4 ตัน
ถ้าใส่สับปะรดลงวันนี้ไง
เหรอถ้า4 ตันกว่ามันก็อยู่ประมาณนี้แหละ
ลงมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่4 ตันกว่าก็จะลงมาประมาณนี้ก็เอาได้เงี้ยขนาดนี้มันก็กำลังดีอยู่แล้วเงี้ย ถือว่ากำลังดีแล้ว แต่แหนบก็จะใช้นานใช่ไหมมันเลยล้าใช่ไหม
แหม่มันใช้ไปแล้วกลับไปแล้วด้วย
อ๋อ
ปีนึงเดือนปีนึงยกเปลี่ยนใหม่
โอ้ยแต่มันใช้ได้ก็ใช้ไปเถอะป๋าไม่เป็นไรหรอก โอ้โหจัดแหนบมาอย่างสวยเลยดูดิ นี่ แหนบมุดเข้าไปอย่างสวยเลย
มันในอาชีพเลยอ่ะ อย่างเดียวเขาสวนลุยขี้โคลน
แล้วพรุ่งนี้ใส่อะไรอีกป๋า
อย่างนี้ยังไม่ถึงคิว
พักก่อนใช่ไหม
พัก คือไปนครสวรรค์มา
วิ่งได้ทุกวันไหมเนี่ยตอนเนี้ย เยอะไหม
บางทีก็วันเว้นวันบางทีก็2 วัน2 วันเว้นที
โอ้ยป๋านี่ยังเก่งเหลือเกินนะฮะนี่นะฮะมีใครหลายคนถามว่าไอ้ไม้เนี่ยเขาไว้ทำอะไรเขาเอาไว้
ตอน เช้าจอดที่อ่างทองข่าวปั๊ม
เป็นไง
ด้านหน้า เราก็พี่ มันไม้อะไรทำไมต้องมีไม้เราบอกอ๋อผมวิ่งสับปะรดมันต้องใช้ไม้ขัด
นี่แหละครับไม้ต้องสับปะรดนะฮะคือเขาต้องใช้ไม้ขวางเวลาเขาขึ้นสับปะรดเนี่ยเขาจะใช้ไม้ขวางเนาะโอเคนะฮะเนี่ยป๋าเข้ามาพอดีเจอกันพอดีจ้ามาได้นะฮะนี่แหละฮะชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับเจอกันต้องถ่ายรูปกันนิดนึงนะฮะสุดยอดโอ้ย
นะขอรูปหน่อยขอรูปหน่อย
<laughs> บอกป้ายทะเบียนพร้อมเลยใช่ไหมแน่นอนจริงๆสุดยอดมาถ่ายรูปกับป๋าหน่อยมา ถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ โอเค ได้ไหมป๋ายืนบังอ่ะป๋ายืนบังป๋าอยู่ห่างนิดนึงโอเคเนี่ย ได้ไหม
ได้
โอเคขอบคุณมากเลยป๋าเดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้านี่ฮะ3 ตันกว่าโอ้โหป๋ายังขับเก่งมากเอ้ยทำไมมีสองข้างเลยอะป๋า
ฮะ
คือมันใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ทั้งหมด25อันอ่ะ
โอ้โห
ก็
ต้อง25 อันเลยเหรอ
เจ็ด เนี่ยมัน7ล็อก
7 ล็อก
7 ล็อก7อัน
7 3 7 2 14 7 3 21ใส่25เลย
21 21นี่อีก
อ๋อข้างล่างอีกใช่ไหมอ๋อเราใส่
มี 1 2 3แล้วยังมีหัวตรงนี้อีกอันหนึ่ง
สามล็อก อ๋อ เออใช่อ๋อก็เลยใช้25 25แล้วนี่ดูนี่
25 อัน
บางคนรถคอกยังไม่รู้นะฮะว่าเขาเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ถ้าว่าลูกใหญ่ก็ถ้าลูกใหญ่ก็2ล็อกอันนึงแต่ว่าลูกเล็กก็ล็อกละอันเลย
อันนี้เขาเอาไว้เผื่อเสียบไม้ใช่ไหม
ครับผมว่า
มันจะได้กั้นเป็นล็อกได้ใช่ไหม
ถ้าบางคนเสา4ต้นอ่ะ
เสาสี่ต้น
เสา4ต้นมันจะพอดีต้นเสาอันนี้ต้องเสา5ต้นแล้วก็เสริม
อ๋อ ถ้าว่าเป็นคอกสับปะรดจริงๆเสาต้องสี่ต้นตรงกลางใช่ไหม
สี่ต้นครับ
อ๋อก็คือ6 ต้นรวมหน้าท้ายเลย
ครับ4ต้น4ต้นคือว่าตรงแรกอันนี้ต้อง2อันนี้
อ่า อ่า
ไปต้อง3
อ๋อถ้าเราไม่มีสี่ต้นเราก็เสริมเหล็กเข้าไป
ถ้าเรา5ต้นก็เสริมเลย
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ถ้าว่าเราจะใส่ตรงต้องมันห่างเกินไป
อ๋อเข้าใจนะบางทีเพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้นะเหล็กเขาไว้ทำอะไรเขาจะเอาไว้เสียบไม้สับปะรดครับเวลาขึ้นสับปะรดเนี่ยมันจะต้องมีไม้ตัวเนี้ยนะครับเสียบขวางรถเข้าไปโอเคป๋าเดินทางปลอดภัย
ครับผม
จะได้ไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับป๋านี่ฮะโอ้โห
ครับผม
รหัสดาว1056ครับถือว่าสุดยอดเลยคันนี้ นี่วีโก้แชมป์ จากตรงนี้ไปถึงตราดก็อีกประมาณ2 ชั่วโมง
ก็ ถึงตราดประมาณ4 ทุ่มอ่ะเพราะว่าลงของ5
4 ทุ่ม
ทุ่ม
อ๋อลงของ5 ทุ่มโอ้ยเวลาเหลือเฟือป๋าตอนนี้2
เดี๋ยวเพื่อ
ทุ่มโอเคโชคดีเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
จ้า วีโก้แชมป์ครับโอ้โหใส่ผักมาเต็มคันเลยดูดิ สุดจริงๆ <laughs> สุดยอดนะฮะแก้มหน้าดำด้วยโอเคนะฮะภาพอาจจะสั่นไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าจะให้เพื่อนๆได้ดูนะเนี่ยครับชีวิตรถคอกนะฮะป๋าก็ยังขับรถเก่งมากเลยนะฮะจะบอกให้ ถือว่าเขาสุดจริงๆคันนี้ วีโก้แชมป์ครับไม่ โอ้โห ชีวิตต้องสู้ครับสายลุยครับสายลุย สายลุย ไม่คุยให้เสียเวลา โชคดีครับป๋าเดินทางปลอดภัยครับนี่ สุดยอด แน่นอนจริงๆวีโก้แชมป์นะฮะเซ็ตช่วงล่างนะครับนะก็ต้องเซ็ตให้ดีเนาะ เซ็ตก็คือต้องให้แหนบเยอะไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ต้องดูระดับบรรทุกด้วยนะฮะระดับน้ำหนักการบรรทุกเราจะต้องดูด้วยนะฮะ ว่ารถเราเนี่ยบรรทุกส่วนมากเนี่ยจะ4 ตันหรือ4 ตันกว่าอะไรประมาณนี้นะครับเราจะต้องดูด้วย ปรับแต่งช่วงล่างให้มันดีนะครับนี่3 ตันกว่าช่วงเด้งยังเหลือประมาณสัก2 นิ้วนี่ก็เอาได้นะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ใส่4 ตันก็จะเหลือประมาณ1 เซนอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็4 ตัน2 4 ตันครึ่งเหลือประมาณ1 เซนก็โอเคอยู่ วีโก้แชมป์ รถเขาหล่อจริงๆคันนี้นะฮะ เจ้าของรหัสดาว1056ครับ แน่นอนเลยฮะ ป๋าชัยยาเราแน่นอนจริงๆ ป๋าชัยยากำลังเตรียมตัวครับนะฮะยังไม่ออกนะฮะดูเลย โอ้คนขับรถคอกนี่ต้องเดินทางไกลนะในแต่ละวันนะครับ บางคนเนี่ยขับหามรุ่งหามค่ำก็มี ขับใช้เวลานานมากนะครับบางคนก็ขับใช้เวลาน้อยก็มีก็แล้วแต่นะครับบางท่านนะฮะบางคนก็ใช้เวลาน้อยบางคนก็ใช้เวลามากครับ โอเคฮะโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับป๋าโอเคโชคดี แหมแต่ก็ดังจริงๆนะฮะ วิบวับน่าดูเลยรถเขา ไฟขาวจั๊วเลยครับอ๋อ สุดยอด โชคดีครับโชคดีป๋าเดินทางปลอดภัยครับนี่ฮะไปแล้ว1056ครับ ป๋าชัยยาเราสุดยอดครับ แน่นอนจริงๆครับเดินทางปลอดภัยครับรถคอกสายลุย นี่ฮะโอ้โห ยังเดินทางอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าๆครับนะฮะโอเคเดินทางปลอดภัยครับป๋ารักนะจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ